ตำนานก๋วยจั๊บหมูกรอบเจ้าแรกแห่งอ่างศิลา ร้านก๋วยจั๊บเจ๊เค็งคู่เมืองชาวชลบุรีมากว่า หกสิบ ปี กับน้ำพะโล้รสเค็มหวาน หอมกลิ่นเครื่องยาจีนแบบเข้มข้นที่ใส่เก๋ากี้แห้งลงไป และเครื่องเคียงตัวเด็ดก็คือ หมูกรอบที่หนังกรอบนอก แต่เนื้อด้านในชุ่มฉ่ำเพราะทางร้านเขาใช้เทคนิคการทอดไล่ไฟสามระดับที่จะคอยปิดฝาอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ความร้อนระอุอยู่เสมอ สมกับเป็นร้านก๋วยจั๊บหมูกรอบที่ครองใจผู้คนมาอย่างยาวนานจริงๆ ร้านก๋วยจั๊บเจ๊เค็งจังหวัดชลบุรี การันตีโดย The Spoon หนึ่งช้อนทองคำ The Spoon ช้อนทองคำ Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
Heliconia H Group.